ทีมช่วยเหลือเยียวยาจิตใจผู้ประสบภาวะวิกฤตไปเยี่ยมบ้านดูแลจิตใจคนไทยที่กลับมาจากอิสราเอลค่ะ ในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน รักษาการสาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่หนึ่งบอกว่าตอนนี้อยากจะให้ประชาชนรวมถึงสื่อมวลชนไถ่ถามกันอย่างเหมาะสมในหลักสามไม่ ไม่ถามซ้ำไม่ตอกย้ำไม่รื้อฟื้นเพื่อเยียวยาสภาพจิตใจของพวกเขาค่ะ
โดยกระบวนการนี้ก็มีการ หลักสำคัญที่เราจะเอื้อนะคะก็คือ ไม่พยายามจะซักถามในสิ่งที่ จะทำให้กระเทือนจิตใจ แล้วก็ไม่ตอกย้ำในสิ่งที่เขาได้เลือกใช้ชีวิตนะคะแล้วก็พิจารณาตัวเองว่าจะจะ เขาเรียกว่าเลี้ยงชีพเนาะในส่วนที่ไปใช้แรงงานในต่างประเทศและที่สำคัญคือไม่รื้อฟื้นในภาพเหตุการณ์ที่จะทำให้เขากระเทือนจิตใจอันนี้เป็นหลักสำคัญในการที่จะพูดคุยเยียวยาหลังจากนั้นเนี่ยทีมเนี่ยก็กระจายกำลังในการที่จะเยียวยาทุกส่วน
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนปรุงบอกว่าทีม เอ็ม แคท ก็คือทีมสุขภาพจิตของกรมนะของกรมสุขภาพจิตนะคะเขากำหนดแนวทางในการดูแลจิตใจแรงงานไทยที่กลับมาจากความไม่สงบออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันซึ่งก็จะมีแนวทางในการช่วยเหลือควบคู่กับอสมและอาสาสมัครในชุมชนค่ะ
เดี๋ยวเราจะประเมินความเสี่ยงก่อนว่าใครเนี่ยมีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อการ ตกใจหรือมีซึมเศร้านะฮะหรือบางคนอาจจะคิดท้อแท้ต่างๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการโทรศัพท์ติดตาม หรือมีพื้นที่หรือว่าเป็นอสมหรือว่าภายใต้ท่านนายอำเภอนะครับ มีพมจมีแรงงานเนี่ยเข้าไปติดตามเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยให้การประคับประคองจิตใจหรือว่าให้การรับฟังนะครับ หรือบางรายอาจจะมีการเรียกว่าเป็นการทำจิตบำบัดเบื้องต้นนะครับ ก็จะทำให้เขาผ่านพ้นในช่วงนี้ไปได้ทำให้พลังใจเข้มแข็งนะครับ
จากจำนวนแรงงานไทยในอิสราเอลที่เกือบ สามหมื่น คนนะคะเป็นแรงงานที่มาจาก แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน สี่พันห้าร้อยห้าสิบ คนกลับมาถึงภูมิลำเนาแล้ว แปดสิบเก้า คนค่ะ